สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับ มาทำกับข้าวกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ทุกคน ก็วันนี้นะครับเมนูที่เราจะทำนะครับก็คือ ผัดดอกกระเจียวนะครับ ผมหรืออ่าดอกเล็บเหยี่ยวนะครับผม อยากจะบอกทุกคนว่าดอกกระเจียวนะครับ กระเจียวขาวนะครับ อันนี้คือเก็บจากที่สวนของเราเลยนะครับ ทุกคนอยากจะบอกว่าหลังจากที่ทำคลิปไปเก็บกระเจียวครั้งก่อนไปนะครับผมผ่านมาอีกประมาณห้าหรือหกวันนะครับ กระเจียวเต็มสวนเลยนะครับ ทุกคนและนี่นะครับก็คือกระเจียวที่เราได้มานะครับผมเล็บที่เห็นดำๆนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ทุกคนเพราะว่าไปงัดดอกกระเจียวมานะครับผม หลังจากที่เราได้ดอกกระเจียวมาแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ดินเขาออกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาปอกนะครับ ปอกเปลือกเขาออก เปลือกที่แข็งๆหนาๆนะครับ ทุกคน เราจะมาปอกเปลือกเขาออกอย่างนี้เลยนะครับ ผม ปอกไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะหมดเลยนะครับ ทุกคน อยากจะบอกว่าผลผลิตกระเจียวของเราปีนี้นะครับ ก็คือได้เยอะมากๆเลยนะครับผม เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็นี่ก็คือสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เราก็จะปอกเปลือกแข็งๆของเขาออก เราจะกินดอกของเขานะครับ ผมดอกข้างในแล้วก็ส่วนที่อ่อนๆของเขานะครับ ผม นี่นะครับ เราจะปอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดเลยนะครับ ทุกคนกระเจียวนะครับ ถึงเราจะล้างน้ำแล้วนะครับ เราก็ต้องเอามาปอกมาปอกเสร็จก็ต้องเอาไปแช่น้ำไว้อีกนะครับ ทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่แช่น้ำนะครับ ดินของเขาก็จะไม่ออกนะครับผม ฉะนั้นถ้าอยากกินแบบอร่อยๆก็คือต้องล้างให้สะอาดจริงๆนะครับผมถ้าล้างไม่สะอาดก็คือเขาจะเข็ดฟันนะครับจากดินนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็คือฝนตกนะครับผมฝนตกเป็นพายุฝนนะครับพายุฤดูร้อนก็เลยทำให้ดินนะครับเขากระเซ็นเข้าไปติดกับตัวดอกของกระเจียวนะครับผม และนี่นะครับกระเจียวของเรานะครับก็ปอกมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ทุกคนทุกคนเห็นไหมครับนี่นะครับ ตัวดำๆนี้นะครับก็คือเป็นดินนะครับ ทุกคนเราต้องไปล้างให้สะอาดนะครับผม ต้องไปแช่กับน้ำเกลือนะครับผมแล้วก็ ต้องไปล้างให้สะอาด วิธีล้างของคนจะเที่ยวนะครับ ก็ ล้างแบบ ง่ายๆนะครับผม ใครจะเอาไปใช้ตามบ้างก็ได้นะครับ ก็คือการเอาน้ำนะครับสายน้ำนะครับ ฉีดฉีดใส่ตรงกลีบดอกเขาเลยนะครับผม ฉีดใส่กลีบดอกเขาเลยนะครับ ฉีดใส่ทุกๆดอกเลยนะครับ เราจะต้องล้างหลายๆรอบนะครับ ถ้าอยากกินอร่อยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับผม เอาสายน้ำหรือก๊อกน้ำนะครับ ฉีดใส่ให้สะอาดไปเลยนะครับผม และนี่นะครับเราก็ปอกเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ได้ขนาดนี้นะครับผมนี่ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผม หลังจากที่เราได้เสร็จนะครับปอกแกะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไปล้างน้ำกันต่อนะครับผมเพื่อที่จะเอาดินที่ดำๆของเขาออกแล้วก็เอาดอกที่เขา ดำๆที่เขาเน่าแล้วนะครับออกนะครับทุกคนนี่นะครับได้เยอะมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะครับผมว่า คนจะเที่ยวนะครับก็ล้างแบบไหนนะครับก็คือเหมือนที่บอกนะครับก็คือเอาน้ำฉีดล้างเลยนะครับฉีดตามกลีบดอกนี่นะครับพอเราล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้กระเจียวขาวๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอันไหนที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมง่ายต่อการกินนะครับส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไป ต้มนะครับผม ส่วนหนึ่งนะครับคนจะเที่ยวก็เอาไปต้มนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอามาผัดนะครับผมผัดน้ำมันหอยและนี่นะครับเราก็ใส่น้ำมันนะครับทุกคนเราจะใส่น้ำมันแบบเยอะพอสมควรนะครับผมนี่นะครับก็ตั้งไฟให้น้ำมันเขาร้อนนะครับหลังจากที่น้ำมันเขาเริ่มจะร้อนแล้วนะครับเราก็จะ เอากระเทียมใส่เลยนะครับผม อยากจะบอกทุกคนว่าเราทำเป็นสูตรแบบง่ายๆนะครับเราทำกินเองนะครับผมไม่มีสูตรตายตัวนะครับ และนี่นะครับเราก็จะคนน้ำมันนะครับผมให้เขา ร้อนนะครับผม ที่กระทะของเราเปื้อนอย่างนี้นะครับก็คือก่อนหน้านี้เราทอดไข่นะครับผมเราก็จะไม่ได้ล้างกระทะนะครับเราก็จะคือจะ ผัดต่อเลยนะครับผม นี่นะครับ พอที่น้ำมันเขาร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม จากนี้ต่อไปนะครับเราก็จะเจียวกระเทียมของเรานะครับให้เขามีกลิ่นหอมนะครับทุกคนทำไม คนจะเที่ยวถึงใส่ น้ำมันเยอะใส่กระเทียมเยอะนะครับเพราะว่า ดอกกระเจียวของเรามันเยอะนะครับผมก็เลยต้องใส่เยอะๆนิดนึงนะครับเวลาผัดไปเขาจะได้เข้ากันนะครับเขาจะได้ ตัวน้ำมันจะได้เข้ากับดอกกระเจียวเราได้นะครับผม นี่นะครับผมกระเจียวกระเทียมไปมาไปมาแบบนี้นะครับผม หลังจากที่ได้พอสมควรแล้วนะครับผมก็ เราก็จะเอา ตัวดอกกระเจียวของเราลงนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขอแบบคนอีกสักนิดนึงก่อนนะครับผมเพื่อให้กระเทียมของเรานะครับ มีกลิ่นหอมมากกว่านี้ก่อนนะครับผม หลังจากนี้นะครับนี่นะครับเราก็จะเอากระเจียวของเรานะครับใส่ลงไปเลยนะครับทุกคนนี่กระเจียวของ อยากจะบอกว่ากระเจียวของผมนะครับคือล้างได้สะอาดมากๆเลยนะครับผมต้องบอกว่า แบบพิถีพิถันในการล้างมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่อยาก รู้สึกว่าเวลาใส่ไปแล้วแล้วกินไปแล้วแล้วก็มันจะเข็ดฟันแล้วก็มีดินมีอะไรนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่พริกแดงนะครับผมนี่ใส่พริกแดงลงไปเลยแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับชอบมากก็ใส่มากนะครับชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะครับผม ของเราดอกกระเจียวเราเยอะนะครับเราก็จะใส่แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองนะครับผม ใครจะชอบฝาเขียวฝาเหลืองก็ใส่ไปเลยนะครับของเรามีแบบนี้นะครับเราก็จะใส่แบบนี้ไปนะครับทุกคน อยากจะบอกว่าเราจะปรุงไปเลยนะครับผมเราจะไม่ค่อยได้มาพิถีพิถันอะไรนะครับเพราะว่าทำกินเองเราจะรู้ว่ารสชาติเขาออกมายังไงนะครับ และนี่นะครับก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับไปนิดนึง เห็นไหมครับทุกคนกระเจียวของเราก็จะเต็มกระทะแบบนี้นะครับผมน่ากินมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ผัดอะไรมากมายนะครับกลิ่นแบบว่า กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับหอมตัวกระเทียมแล้วก็หอมตัวดอกกระเจียวนะครับที่เขาอยู่ข้างล่างนะครับที่เขาถูกกับน้ำมันนะครับกลิ่นเขาจะหอม หอมหอมนะครับผม และต่อไปนะครับนี่นะครับเราจะใส่น้ำตาลนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความหวานให้กับผัด น้ำมันหอยของเรากระเจียวน้ำมันหอยของเรานะครับผมนี่ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม เราก็จะคลุกเคล้าแบบนี้นะครับให้เข้ากันเลยนะครับให้ตัวกระเจียวของเรานะครับ เขาสลดแล้วก็เครื่องปรุงของเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีนะครับผม เสียงของคนจะเที่ยวอาจจะ แหบไปนิดนึงนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับผม และนี่นะครับเราก็จะผัดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผม และหลังจากนี้นะครับก็ จะไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะเอาฝามาปิดไว้นะครับทุกคนเพราะว่า ไอของ ตัวตัวน้ำของกระเจียวเนี่ยนะครับเขาจะได้แบบว่า สุกให้ทั่วถึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะครับ นี่นะครับผมผมก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมไว้สักพักหนึ่งนะครับไม่ถึงนาทีนะครับทุกคนไว้ให้ตัวน้ำเครื่องปรุงของเราที่เดือดแล้วนะครับให้เขาได้ฟุ้งกระจายขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับผม นี่นะครับ หลังจากไว้ได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะมาเปิดดูกันนะครับ และนี่นะครับกระเจียวของเราก็เป็นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับอยากจะบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมากกว่าเดิมมากเลยนะครับกลิ่นตัวกระเจียวนะครับหอมมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะมาคลุกเคล้าแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับผมก็จะมาผัดผัดผัดกลับด้านมันนะครับให้เอาด้านบนของเราที่มันอยู่ด้านบนนะครับกลับไปอยู่ด้านล่างนะครับอยู่กับน้ำนะครับผม นี่นะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็จะได้กระเจียว ผัดกระเจียวน้ำมันหอยอร่อยๆนะครับผมอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือใครจะกินกับข้าวต้มก็ได้เลยนะครับ ทุกคนอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ วัตถุดิบจากสวนของเราเลยนะครับ กระเจียวก็จากสวน พริกก็จากสวนนะครับ กระเทียมเราซื้อมานะครับ ทุกคน และนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้ด้านล่างของเขานะครับ สุกกันนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้คือสุกเต็มที่แล้วนะครับผม เราก็จะมาตักเสิร์ฟใส่จานเพื่อที่จะไปกินกันได้เลยนะครับ ทุกคน โอ้หอมมากๆเลยนะครับ น่ากินมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นด้วยกันจังเลยนะครับ นี่เราก็ตักใส่จานแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ชมอีกต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้มีคลิปที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่อันตรายพอสมควรเนาะ คือก็รู้อยู่ครับว่าป่วยแล้วก็มันรักษาหาย แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โชคดี อาจจะไม่หายก็ได้นะครับ ฉะนั้นมันจะเสียเวลามากๆเลยนะครับ ที่จะต้องมากักตัวรักษาตัวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ